ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit.
การรายงานโครงการส่งเสริมการบริโภคผัก ผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 โดยมีนางสาวกฤษลดา กฤษสุวรรณวุฒิ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 15 คน นักเรียน 152 คน
จากการสังเกตพฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักเรียน พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมการกินผักและผลไม้น้อยกว่าสัดส่วนสถานที่กำหนด นิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูป ส่งผลเสียต่อสุขภาพ และสาเหตุส่วนใหญ่มาจากเด็กรับประทานไม่เป็น ขาดความรู้ด้านโภชนาการ อีกทั้งผู้ปกครองยังไม่ค่อยมีเวลาดูแล ท่านผู้อำนวยการได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาจากการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกโภชนาการ จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนขึ้น เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรมีภาวะโภชนาการที่ดี พร้อมทั้งสร้างความรู้ความตระหนักให้นักเรียน เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ดีของนักเรียนต่อไป
ข้อมูลภาวะโภชนาการและสุขภาพของนักเรียน จำนวนนักเรียน 152 คน มีภาวะส่วนสูงดีและรูปร่างสมส่วน จำนวน 117 คน คิดเป็นร้อยละ 77.48 มีพฤติกรรมการบริโภคผักผลไม้ จำนวน 152 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีพฤติกรรมกิจกรรมทางกายสะสม อย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน จำนวน 152 คน คิดเป็นร้อยละ 100 พฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี นักเรียนไม่ชอบกินผักและผลไม้ นักเรียนนิยมรับประทานขนมกรุบกรอบ นักเรียนชอบดื่มน้ำอัดลมและน้ำหวาน จากข้อมูลข้างต้นพบว่ามีนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการจำนวน 37 คน คิดเป็นร้อยละ 24.34 ของนักเรียนทั้งหมด แนวทางการแก้ไขปัญหา โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียน ซึ่งได้ดำเนินการในเรื่องต่อไปนี้ ปรับเปลี่ยนอาหารกลางวันในโปรแกรมไทยสคูลลันช์ เพิ่มสัดส่วนของผักผลไม้ในอาหารแต่ละมื้อให้มากขึ้น ให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้นักเรียน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ลดการบริโภคอาหารสำเร็จรูปและน้ำอัดลม เพิ่มการบริโภคผักผลไม้ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้านสุขภาพให้แก่นักเรียน ความสำเร็จและผลที่ปรากฏบันไดขั้นที่ 1 จัดตั้งคณะทำงาน ในการจัดทำแผนการดำเนินงาน ได้มีการสำรวจข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียน และคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ บันไดขั้นที่ 2 ขับเคลื่อนตามแผน มีการกำหนดนโยบายและมาตรการที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพ ประชาสัมพันธ์โครงการให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ อบรมให้ความรู้โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลพนัสนิคม ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการบริโภคผักผลไม้ โดยจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ จัดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ ผักสวนครัวรอบรั้วชาววัง ตลอดจนการปลูกผักไว้รับประทานเอง กิจกรรมเสียงตามสายให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของผักผลไม้ กิจกรรม Well Food Good Health การเต้นโชว์ป้าแอนชายป้า จิงโจ้ยืดตัว Fun for Fit เก้าอี้ขยี้พุง นวัตกรรมของโรงเรียนในด้านการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมประกวดกระทงผักผลไม้เนื่องในวันลอยกระทง กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมเมนูน่ารู้ชวนหนูกินผัก บันไดขั้นที่ 3 ติดตามกลไกและนโยบายโดยดำเนินการดังนี้ มีการติดตามพฤติกรรมการรับประทานอาหารกลางวัน ตรวจสอบการใช้ผักผลไม้ที่ใช้ในการปรุงและบริโภคอาหารกลางวันของนักเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคผักผลไม้ของนักเรียนกับผู้ปกครองในการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน บันไดขั้นที่ 4 ผลลัพธ์ของโครงการ นักเรียนจำนวน 122 คน คิดเป็นร้อยละ 80 มีพฤติกรรมการบริโภคผักและผลไม้ในมื้อกลางวันเพิ่มขึ้น นักเรียนจำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 50 ของนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ มีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น กิจกรรมสำคัญและเงื่อนไขที่นำไปสู่ความสำเร็จ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมโครงการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียน โดยได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้ความรู้ด้านอาหาร ประโยชน์ของการบริโภคผักผลไม้ และการจัดกิจกรรมทางกาย เพื่อนำไปสู่การบริโภคผักผลไม้เพิ่มขึ้น และแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการของนักเรียน พัฒนาการและกลไกในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ได้ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียน ตามบันได4ขั้น โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และนักเรียนมีภาวะโภชนาการดีขึ้น โอกาสความยั่งยืน คณะทำงานสามารถขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปตามผลลัพธ์ และโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ จึงเกิดการเรียนรู้แบบบูรณาการอยู่เสมอ โรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานอื่น และสถานศึกษาอื่น ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานต่างๆ ทำให้โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี มีผลงานเชิงประจักษ์และศักยภาพในการพัฒนานักเรียนต่อไป